สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้พาชมสวนนะพี่น้องเด้อ ชมสวนนะผู้ชม มะเขือตอแหลท่านผู้ชม หลายคักหลายแน่ พริกกะดกนะพี่น้องเด้อ พริกเราก็ดกมากเลย คนก็จะไม่อยู่นะคะท่านผู้ชม เฮ็ดจั่งใดเอา สิพาย่างชมสวนจั่งใดวะเนี่ย พุ้นน่ะ แก่ไวไว แก่ไวไวท่านผู้ชม เบิ่งเนี่ย ดกคักบ่ดอกแหม นี่ผู้ชม โอ้ย สะออนบ่พี่น้อง เอา ผักอีตู่ต้นนี้มาแต่ไส ผักบุ้งพี่น้อง ขึ้นทุกเม็ดเลยเนี่ย แม่ งามคักบ่ ขึ้นทุกเม็ดเลยท่านผู้ชม ปลูกเรียงซะสวยงามเลยเนี่ย มาชมสวนตอนเช้านะคะท่านผู้ชมนะ พุ้นก็เป็นพริกพี่น้อง กะเพรา พามาเบิ่งพริก พริกพวกนี้เราเพิ่ง ที่เราปลูกอยู่ในบ้านนะคะท่านผู้ชมเนี่ย กล้าเม็ดมันอยู่ในบ้านมัน เฮาก็สิเป็นท่านผู้ชมเนี่ย ต้นเตี้ยๆ ว่าคือเจ้าของนี่แหละ พุ้นน่ะ เตี้ยๆ แต่ก็ดกนะคะท่านผู้ชม ดูสิ นี่ผักหมพร้อมพี่น้อง ขึ้นนำดินนำหยังนี่ล่ะ เนี่ย ดก มันซ้อนคักผักปีนี้ มันฝนบ่หึมนะพี่น้อง ฝนมันบ่หึม มันก็เลยเป็นแบบว่า ผักมันสิงาม คันปีใดที่ฝนตกหลายนะ มันก็สิบ่งาม ปีนี้มันแดดแล้วก็บ่มีฝน โอ้ย ชมสวนจังนะ วิดีโอกินบ่มีเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเราต้องเคลียร์งานออกท่านผู้ชม เคลียร์งานออกก็ไม่มีเวลาจะมาทำกับข้าวกินนะพี่น้องเด้อ มีหยังเฮาก็สิกินไปก่อนช่วงนี้ เฮ็ดจั่งใดพี่น้อง คนบ่อยู่ บักเขือเทศก็สิบ่แดงเต็มต้นท่านผู้ชม บักพริกอันนี้เฮาบ่ได้ห่วงมันดอก เพราะว่าเฮาสิเอาหน่วยแดงมัน อันนี้เฮาสิพามาพ้อนางเอกเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> นางเอกของเราเนี่ย เนี่ยเรารักมากเลยนะท่านผู้ชมเนี่ย เราจะเอาแนวมันพี่น้อง เพราะว่าแนวเฮาบ่มีแล้ว ปีนี้เรายังไม่ได้กินยอดมันเลยนะ เพราะว่าเราจะปลูกเอาเม็ดมันก่อน แล้วเราค่อยเด็ด ก็สิพอแล้วล่ะ ประมาณว่า นี่นะท่านผู้ชม โอ้ย คนสวยปะเนี่ย งามบ่ จะขึ้นข้างไปงาม อยู่ข้างล่างนะพี่น้องนะ บ่หน่วยใหญ่ ข้างล่างหน่วยใหญ่ หลายค่ะท่านผู้ชม โอนโตนเอ็นเต้นท่านผู้ชม โอ้ย ชื่นชมท่านผู้ชม คงสิลมแล้ว พุ้นน่ะ สามสี่หน่วยท่านผู้ชมเลย พุ้นน่ะ ทางใต้ก็มีเด้ ทางใต้พี่น้อง ข้างบน เอ้ย พาท่านผู้ชม ชมสวนอ่างนี่นะท่านผู้ชม โอ้ย ค่ะนี่พี่น้อง บัดนี้ก็สิมีนางเอกแล้วพี่น้องเด้อ บักถั่วน่ะมึงเนี่ย บักถั่วข้างเฮาเนี่ย ก็สิเอาแนวคือกันพี่น้อง อย่ามาเด็ดของข่อยเด้อ ผู้ใดยามข่อยบ่อยู่สวนท่านผู้ชม <laughs> ย้านซะเหลือเกิน ย้านงัวเข้าสวนท่านผู้ชม <laughs> จะเอาแนวมานะคะท่านผู้ชมนะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ หน่วยบักถั่วฝักยาวท่านผู้ชม เฮาก็สิบ่มักปานใดเด้อพันธุ์นี่ เฮามักหน่วยแบบขาวๆ คือบ้านเฮานี่ เฮามักแบบนั้น พามาเบิ่งทางนี้ท่านผู้ชม ดกคักเด้นี่ ดกคัก เบิ่งเจ้าบักถั่วแหม พุ้นน่ะ หอยตักต้านติกตีนอยู่ โอ้ อันซ้อนท่านผู้ชม พุ้นน่ะ นี่น่ะ บักถั่วทั้งนั้นนี่พี่น้อง หอยตัวต้นแตกๆ เนี่ยแม่นหมดอันนี้ เอ้า อย่างคักพี่น้อง โอ้ย อันซ้อนนี่แหละพี่น้อง นี่แหละคืออนาคตเรา <laughs> เราได้มาถึงอนาคตแล้วนะคะท่านผู้ชม โอเคพี่น้อง แล่นคือเก่าเฮานี่ล่ะ ฟ้าวเฮ็ดงาน